ก็คือเดี๋ยวผมสรุปให้ ก็คือเพิ่นอันถืกแม่กับน้องสาวไล่ออกจากเฮือน
ค่ะ
ก็บ่เชิงว่าไล่ เพิ่นก็อยากออกมาแล้วก็ออกมาหางานทำทางนอก มันสบายใจกว่าเนาะ
ค่ะ
เริ่มมาหา โทรให้ญาติทางนี้ไปฮับ แม่นบ่ครับ
เพิ่นบอกว่า คันเป็นหยังบ่ต้องโทรมาเด้อ บ่ได้ไปเอาไผเด้อ อยากให้ผู้มาเอาให้
บ่ มาส่ง เจ้าหาโทรมาให้ญาติทางนี้ออกไปฮับ
จ้า
เออ ก็เลยให้ญาติทางนี้ไปฮับ เพิ่นเลยฮับมา แล้วมาอยู่ในเฮือนนี้ แล้วเลยให้ไปเฮ็ดงานอยู่นำฟาร์ม
ค่ะ
ฟาร์มพระราชินี
ค่ะ
ก็พอได้กินได้อยู่ แต่ละมื้อ อันนี้เพิ่นมาอยู่อาทิตย์หนึ่ง แล้วผมเพิ่งฮู้ข่าวเมื่อเช้านี้ก็เลย หาแนวมาให้ก่อน ยังบ่รู้ว่าเป็นจั่งใด เผื่อว่ามีคนอยากซ่อยเหลือก็สามารถที่สิสอบถามได้นะครับ เออ อยากซ่อยเหลือเพิ่นเป็นจั่งใด อันนี้หาฟังรู้เรื่องอยู่นี่ เว้าเป็นอยู่ 29 ปีแล้วเป็นสาวแล้วตั๊ว
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เว้านำเพิ่นดู
เว้าเป็นอยู่
เว้านำเพิ่นได้ไหม
เพิ่นชื่อเต้อนี่
ชื่อเหมียว
ชื่อเล่นหั่นเหมียวค่ะ ชื่ออีหลี
ชื่อเหมียว
เรียนชื่อก็เป็นอยู่เด้
อ๋อ
นันทกา ตะลาด
เพิ่นได้เรียนอยู่
เรียนค่ะ ม.2 ค่ะ
เรียนฮอด ม.2 พุ้น
ค่ะ
อ๋อ เป็นแต่ว่าคือบ่ได้จ้ะ บ่ฮอด ม.3 จ้ะ
เพิ่นเป็น เพิ่นหยัง สมองเพิ่นบ่คือเฮา
อ๋อ แต่ก่อนมันเป็นปกติเหรอครับ หรือว่าจั่งใด
บ่ปกติ แต่เพิ่นก็บ่หนักปานนี้ บัดนี้กินยาเข้าไปแล้วแฮงหนักเข้าไป
อ๋อ บวกกับกินยาประสาทนำเนาะ
ค่ะ
ยาจิตเวช
คันหนักหลายหนูก็ไปนอนไว้จิตเวชเป็นครึ่งเดือน หนูยังเอามา หนูก็รับบ่ไหวคือกันแหละ เพราะว่าหนูก็ ลางเทื่อมันขึ้นมาตีหนูหั้นนะ บัดนี้นะ
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Tai Yo ทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เรามาอยู่ที่บ้านดงปลาปากเนาะ ว่าสิมาซ่อยเหลือแม่เต๋อ
แม่หลอด
แม่หลอด แม่หลอดนะครับ พอดีแม่อุ้ยเพิ่นไปหามื้อเช้านี่แหละ ก็เลยหาแนวมาให้เพิ่นก่อน แล้วมาเบิ่งว่าเพิ่นเป็นจั่งใด โดยมีสาวบิ๊กพามา สาวพลีส สาวสวยบ้านดงปลาปากพามา
เออ
เพิ่นมาอยู่เฮือนเพิ่นนี่ฮะ
นี่นะ เฮือนผู้นี้แหละ
อ๋อ เฮือนเจ้า
เออ
เฮือนสาวบิ๊ก
ไป
แม่อุ้ยสวัสดีครับ อันนี้เจ้าของเฮือนเหรอ
เออ เจ้าของเฮือนเหรอ
เพิ่นเลยให้มาเบิ่งญาติเจ้าแม่นเหรอ ไปละ เพิ่นไปเต๋อ
เพิ่นเอิ้นเอ้ยเพิ่น เอ้ยเพิ่นนี่นะ
อันนี้เพิ่นไปกันแล้ว แต่เพิ่นมาแล้วหรือยัง
มาอยู่ค่ะเลย
อ๋อ อยู่ในนี่เหรอ
อันนี้ก็เป็นลูกอีวอนเหรอนี่
ได้ไหม
เป็นหลานเหรอ
หาเจ้าบ่ฮู้จักเหรอ ญาติเจ้าเหรอ
เออ กะลูกเอ้ยลูกน้องหั่นแหละ
ไปแล้ว เพิ่นเป็นจั่งใดก็สาว
เฮือนคือปิดอะ
ลาวอัน
เพิ่นอยู่เฮือนอยู่
เขาบ่ฮู้จักเอาลาวดอก ไปเห็นแต่ลาวมา แม่อุ้ยเราไปฮับมา
แม่อุ้ยเจ้าหาไปฮับมา
จ้ะ
หลอด
อ๋อ
หลอดเอ้ย
บ่ฮู้จักหยังอันนี้ก็ได้
หลอด ไปสิเลย
ก็ไปถามยาย
ไปสิเลยอีหลอด
อ๋อ เพิ่นไปกันเลย เพิ่นไปเล่นเหรอ
ย่านเพิ่นไปเล่นเฮือน
ไปอันนั้น เอาผ้าห่มไปปั่น
อ๋อ ไปซักผ้า
นี่นะ สองแม่ลูกกันนี่แหละ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาไมค์มาติดนะเพิ่น
ขออนุญาตติด
ขออนุญาตติดไมค์ครับ เป็นจังเลย เพิ่นนั่งตากแดดเนี่ย หรือว่าซื่อๆ กันเลย
เข้าไปในแล้วเปิด
อันนี้เหรอ ลูกเพิ่นอายุ 39 ปีเหรอ
29 ปี
เป็นโรคตัวนี้หา โรคพัฒนาการช้า
จ้า
เพิ่นก็เว้ารู้เรื่องอยู่บ่
ก็เรื่องก็รู้เรื่องอยู่จ้ะ
แม่ก็เป็น ลูกก็เป็น
อ๋อ เป็นพันธุกรรม
บ่แม่นเขาถอดไฟเหรอ
อีแตนปั่นนี่ค่ะ แตนปั่นผ้าเนี่ย
เออ ได้อยู่ แล้วเพิ่นนอนกันแล้วเหรอ นอนนี่เหรอสองคน
นอนเนี่ยจ้ะ
นอนนี่
เอาออกก่อน
เอามานะ เสื้อผ้า
เปิดอันให้มันแจ้งก่อน
ที่นอนก็ให้คนเบิด และคนก็บ่ได้มีหยังให้ นี่เด้ มีแต่เสื้อผ้านี่เด้ อันนั้นมานะ มึงดู ก็สิใส่ได้หรือบ่ได้ FC ส่งมาให้ก็เลย เอามาให้ต่อนี่ เบิ่งดูฮะ เพิ่นสิใส่ได้อยู่ ให้มะนาวขนให้ แบ่งไว้ปัดแล้วก็มานี่นะ เออ
ขอบคุณเพิ่นละแม่
ขอบคุณค่ะ
ครับ อัน เออ ได้อยู่ดอกเนาะ แล้วก็
ของเงินอุ้ยทองกับ
ข้าวเคียบเหรอ ข้าวเคียบกับมาม่า มาให้ก่อน เผื่อมีคนอยากซอยตื่ม
เอาซิ่นให้ เอาซิ่น แต่บ่ทันได้
แล้วเพิ่นไปหาผมมื้อเช้านี่ ก็เลยว่า เอ้ย
อันนี้
หาเวลาว่างมา
ที่โดนซะเลยอยากเอามาเฮ้อนี่นะ เอา เอาเป็นถ้าใส่ เอา จ่ายก็บ่มีดอก
เจ้าเป็นจากเหลือก็เจ้ามาแต่บ้านเลยนี่
มาแต่อำเภอบ้านแพงจ้ะ อยู่บ้านดอนบาก
บ้านแพง
น้ำตกตาดขามค่ะ
อ๋อ มันนี่แล้วเจ้าเราไปฮับเอา
เพิ่นอยากมา
เพิ่นอยากมา
อยากมา บ่มีอันงานทำ แล้วว่ามาเฮ็ดงานก่อน
ก็คือว่าทางนั้นแบบอันนั้นซะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้อยู่
เพิ่นบ่ให้อยู่เหรอ
ตามความเพิ่นเว้าได้ไปเว้ากัน
เพิ่นอันน้องหั่นละออกมาแต่คุก แต่กี้ก็อยู่นำแม่ แล้วผัวก็ตายปะอยู่ดงหมากเพชรมันพืชผลละ บัดนี้อยู่กับแม่แหละได้ 4-5 ปีแล้วนี่ 5 ปีนี้แหละอยู่กับแม่ บัดนี้น้องออกมา
ครับ
ออกมาแล้วพับกระดาษแล้วให้หนูหั่น 15 มื้อให้หนู 200
15 มื้อให้เจ้า 200 ค่าจ้างนั่นเหรอ
ว่าซื้อให้กินจ้ะ ว่าซื้อให้กิน เพิ่นบอกค่ะ
เลี้ยงข้าวเลี้ยงหยังนี่เหรอ
ค่ะ
อยู่นำกัน
อยู่นำกันนะ เว้าให้หนูค่ะเนาะ ลูกคนละพ่อละแม่เดียวกันจ้ะ
อ๋อ ลูกคนละพ่อหาแม่เดียวกัน
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเราเป็นคนรับงานมาแบบนี้เหรอ
ค่ะ เพิ่นเอากระดาษมาให้พับอยู่บ้านจ้ะ บ้านนี้หนูเราถามว่าได้เท่าใดเงินหั่น พับกระดาษหั่น ได้เท่าใด ได้หลายอยู่หั่นแหละค่ะ ให้โต 200 ว่าซั่น ให้อีแม่ 200 ว่าซั่น
บ่ต้องเปิดก็ได้ครับ มันสิพลาดอันนี้
สิพัดอันนั้นเนาะ
เออ มันสิพัดอันนี้
เออ ก็ยาก
หนูก็เอา 200 ค่ะ หนูก็บ่ได้เว้า เพราะว่าเพิ่นว่า
15 มื้อได้ 200 เดือนหนึ่งจะได้ 400
จ้ะ
เอาไปซื้อแต่สัก 400 หั่นต่อเดือน
ซื้อกินแหละ กับลูกกินนี่แหละค่ะ อยู่บ้านนี่ค่ะ บัดนี้ยามจ่ามยาจ่ามหยัง หนูก็ไปจ่ามยา ไปคัดยา แล้วยามนี้ก็
ไปรับจ้างคนอื่นเหรอ หรือรับจ้างเพิ่น
ไปรับจ้างคนอื่น อันไปจ่ามยาค่ะ แต่นี่หาน้องอยู่เฮือนเดียวกันนี่ค่ะ แล้วบ่ถืกกันค่ะ
พับให้เพิ่น
ค่ะ พับซอยเพิ่น
ก็คือเอา
เขาเอามาแต่บ้านแพง
เอามาแต่โรงน้ำแข็งค่ะ อำเภอบ้านแพง
ก็คือเอากระดาษหายัดใส่กระดาษมันสีแดงๆ ใช่ไหมเหรอ
จ้ะ
กระดาษสูบยา
อ๋อ กระดาษแบบธรรมดา แต่ก่อนมันบาทหนึ่ง 2 บาทแบบนี้เหรอ ก็เลยยัดใส่ไส้มัน
แพ็คเป็นตับ แพ็คเป็นตับ
ถุงหนึ่งมี 100 ก้อนจ้ะ ละ 56 บาท ถุงหนึ่งนะจ้ะ
56 บาท เพิ่นละจ้างเจ้าเหมาเลย เจ้าเฮ็ดได้เท่าใดก็ตาม 15 มื้อเพิ่นให้ 200
เฮ็ดนำกันนั่นแหละ
เฮ็ดนำกัน
แต่เพิ่นน่ะแบ่งให้ส่ำนั้นจ้ะ เพราะว่าเพิ่นซื้อให้กิน เพิ่นเว้าค่ะ ซื้อกับข้าวกับน้ำ
เจ้าก็ได้กินนำเพิ่นแม่นเหรอ
ค่ะ ก็เฮือนแม่แหละ ก็อยู่นำแม่ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็อยู่นำแม่สองคน
อยู่
บ่ได้อยู่สองเด้ แปด
แปด เหลือหกค่ะ หนูมาสองเลย เหลือหกบัดนี้ค่ะ
หกนี่มันเพิ่นอีกเนี่ย แม่กับน้อง
แม่ น้องผู้หนึ่งเป็นคนพิการค่ะ น้องชายหนูนี่ค่ะ
น้องอีกคนนึงก็เป็นคนพิการ เป็นสาม
เป็นสาม บัดนี้หลานเขย แล้วก็หลานสาว แล้วก็หลานชาย แล้วก็แม่ผู้ที่ออกคุกมานี่แหละ แล้วก็หนู
อ๋อ แล้วก็เป็นแปด แปดคน
อยู่นำกันค่ะ
ครับ
ซื้อกับข้าวหั่นว่า เพิ่นว่าคาบละ 300 เพิ่นบอกค่ะ
คาบละ 300 มื้อหนึ่ง 900
จ้ะ บัดนี้ข้าวก็ได้ซื้อ บัดนี้ข้าวได้ซื้อก็สินี่ไงหนูนี่แหละซื้อ แบ่งซื้อก็สิว่าหนูอยู่นำก็สิแบ่งซื้อซอยกันตัว หนูก็เลย เฮ้ย แบ่งซื้อก็ซื้อ แล้วข้าวเจ้าก็ซื้อออกกัน
เจ้าออกมาหรือเพิ่นบ่ให้อยู่ เพิ่นบ่ให้อยู่ เพิ่นบ่ให้อยู่เลย
บ่ ว่าหนูมาทำงาน อ๋อ หนูบ่ได้ว่าอันนั้น บัดนี้ มื้อนั้นละเว้าให้หนูไปละไปโลด บ่ คันอยู่ได้ก็อยู่โลดแหน่ นำสำมะโนครัวไปโลด คันอยู่ได้ ว่าซั่นว่า
อ๋อ
โอ้ย ก็จักแหละไปทำงาน บ่ได้ว่าอย่างหนีดอก ก็เลยว่านี่ล่ะ ครับ ก็สิรำคาญนำลูกหนูนี่แหละ นำลูกหลานก็ได้ค่ะ
อันนี้เพิ่นการนั้นเนาะ
จ้ะ แต่มันก็เป็นแบบนี้ กินยาจิตเวชจ้ะ
เจ้าก็กินแม่นเหรอ
กินค่ะ
ตอนนี้ก็กินอยู่เป็นปกติ
กินประจำค่ะ
อ๋อ แต่ว่าก็ยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้คือเก่านะครับ
คันคิดหลาย คันแม่มันว่าคันคิดหลาย
น้องเว้าให้
อันน้อยๆ
น้องเว้าหลายก็
ทั้งแม่นี่แหละ
ทั้งแม่ทั้งลูก
หนูนี่แหละก็เป็นเมื่อยเข้าค่ะ แม่นว่า
อ๋อ
น้องเว้าให้หลาย หนูก็คิดขึ้นมาก็เลย ก็เมื่อยก็หยังหั้นนะค่ะ
ถ้ามาอยู่แบบนี้มันสบายใจกว่าแม่นเหรอครับ
ค่ะ ตื่นมาก็
บัดนี้เพิ่นมีดินบ่ครับอยู่นี่
ดินก็มีอยู่ อัน
ดินลูกชาย
ลูกชายมันนี่แหละ
หลังตัวค่ะ
หลายส่ำเหรอ
เนี่ยถามป้าเด้ หนูก็
คนละ
มีที่ดิน มีใบโฉนดโฉนดเรียบร้อยแม่นเหรอ
แล้วก็ของซื้อพวกเลย
อ๋อ
ซื้อ อ๋อ ยังบ่ได้แบ่ง
ซื้อพวกปันให้
เออ ยังบ่ทันได้แบ่ง
ถ้าเพิ่นได้นี่เพิ่นสิได้พอเฮือน
ได้แบ่งกันแล้ว อัน แต่ว่าหั้นบ่ทันได้แยก
อ๋อ มันต้องแบ่งแยกอีกทีนึง แต่แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกไผล็อกมัน
เออ แบ่งเป็นล็อก
มันก็ฮอดงานอยู่
ได้คนละ สิว่างานกว่านี่แหละคนละ
อ๋อ
10 กว่าเมตรนี่แหละ
เออ ก็อันนั้นอยู่ดอก ถ้าสมมุติว่าเพิ่นมาอยู่เนาะ แต่ว่า
ตอนนั้นลูกชายกับ คูนไว้แล้ว คูนดินไว้แล้ว หายังบ่ทันได้ปลูก ว่าสิปลูกเฮือนหั่นแหละ
ลูกชายบ่อยู่บ้านนี่ ลูกชายไปทำงานค่ะ มาอยู่นำป้า เพิ่นละ ลูกชายเราบอกว่าอยู่นั่นแหละ ถ้าเฮาหั่นว่าซั่น ถ้าผมหั่นว่าซั่นว่า อยู่นำลาวนั่นแหละ
เจ้าก็มีลูกชายผู้หนึ่งไปเฮ็ดงาน
จ้า
บัดนี้อยู่นี่หายังบ่มีเฮือน มีแต่ดินแม่นบ่ครับ
ค่ะ มีแต่ดินค่ะ ดินลูก
แต่ว่าเจ้าครับ อยู่สำมะโนครัวอยู่อัน
อยู่อำเภอบ้านแพงค่ะ แต่ก็ได้มาอาทิตย์เดียวค่ะ อาทิตย์
เจ้าสิไปย้ายมาอยู่หรือว่าจั่งใดนี่
ฟังเบิ่งลูกมานี่แหละ หนู
ฟังเบิ่งลูกมา ต้องให้ลูกมาเฮ็ดพู้นแหละเนาะ
ให้ลูกมานี่แหละค่ะ
ว่าอันนี้ก็
ปีใหม่อยากสิมา
ว่าปีใหม่ลูกชายสิมาจ้ะ
อ๋อ
ลูกชายก็บ่
ก็ระหว่างนี้เจ้าคิดว่าเจ้าสิกลับไปอยู่เฮือนนั้นอยู่
หนูก็คิดว่าคันว่าลูกชายอยู่นำ สิอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งก็สิอยู่นำลูกนี่แหละค่ะ
อยู่นี่เนาะ
จ้ะ
อยากคิดกลับไปอยู่ซะ มันก็บ่คิดแล้วเนาะ แม่นบ่
จักสิว่าสิไปจั่งใด ว่าคันเว้าก็ได้
ถ้าอยู่นี่ก็ยังพอได้เฮ็ดเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ยังพอได้
อยู่พุ้นก็มีแต่ยามนั้นแหละ นี่เพิ่นเฮ็ดตลอดงานเพิ่นเว้าค่ะ ยามแล้งยามฝนก็มีตลอดงาน
ยามน้ำท่วมเด้ บ่ท่วมแล้วเนาะปีนี้เนาะ
ยามน้ำท่วมก็ขึ้นมาถึง ปีนั้นก็น้ำท่วมหลายๆ ก็พากันมาอยู่นี่แหละ
อ๋อ ครับ
ย้ายขึ้นมาอยู่นี่แหละ
แต่ก่อนหนูก็มาอยู่นี่แหละ บัดนี้หนูเลยปะกันกับน้องชายเพิ่น
ครับ
บัดนี้ลูกหนูก็เมือ บัดนี้แม่นี่ แม่ของแม่เพิ่นนี่โลดมาเอาหลานมาเลี้ยง เอาลูกชายหนูนี่มาเลี้ยง บัดนี้หนูเอาผัวใหม่แล้วได้ลูกสาวผู้หนึ่งอยู่บ้านใกล้กันแหละค่ะ บัดนี้เพิ่นละตายปะผัวผู้นั้นก็ได้ ผู้นี้ก็ตาย เอาเมียแล้วก็ตาย
อันบัด เอาเพิ่นนี่เป็นคนบ้านนางัว
ค่ะ
แม่นบ่ครับ ผัวเพิ่นเลย
คนบ้านนางัว
ผัวเราเป็นคนบ้านนี้
บ้านนี้จ้ะ
คนแรกผัวคนแรกเป็นคนบ้านนี้
ค่ะ ค่ะ
ผัวคนที่สองได้สะ
คนที่สองบ้านพืชผลนั่นแหละค่ะ บ้านอำเภอบ้านแพง บ้านเดียวกัน
อ๋อ ทางพุ้น
บ้านพืช
ก็เลยได้กลับไป
บ้านดงหมากเพชร
ครับ
ใกล้กันน่ะ บัดนี้ละผัวตายย้ายไปอยู่นำแม่ แม่อยู่บ้านดอนบาก
เฮือนหนูค่ะอยู่ดงหมากเพชรก็ส่ำนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้
แม่เจ้าก็เว้าให้เจ้าเหรอ หรือว่ามีแต่น้อง
แม่ก็เว้าอยู่
แม่ก็เว้าให้ ว่ามันหลายคนนี่แหละเนาะ
หลายเทื่อแล้ว แต่ว่าหนูอดมา 4 ปีแล้ว ลูกหลานเว้าให้ เว้าให้แบบว่าบ่แม่นเฮือนเจ้า เจ้าสิมาอยู่เฮ็ดหยัง มีปัญญาเจ้าคือบ่ไปหา เว้านั่นก็เว้าหลาย หนูก็อดมาจน 4 ปี 5 ปีแล้วนี่
อยู่หั้นเจ้าบ่ได้หยังเลย บ่ได้ส่วนแบ่งหยังเลยเหรอ
ยังแต่นา ยังบ่แบ่ง ดินบ้านก็เป็นดินของน้อง โอนของน้องเบิดเลยค่ะ
ให้น้องเบิด ค่ะ นาก็สิได้อยู่จ้ะ
จักแหละ
หรือว่าเขาเจ้าสิแบ่งให้ส่ำกัน
แม่ก็ว่า แม่ก็สิ
ผิดกันนำมัน
ก็ย้อนนาแหละค่ะ แบ่งย้อนมูลแหละ ว่าหนูนี่บ่มีหยังมา เอาหยังมา แม่บ่มาเลี้ยง เอ้า บ่ได้มาเลี้ยงก็จะได้ไปอยู่นำผัว หนูก็ว่าซี้แหละ ก็อยู่เฮือนผัวก็อยู่กับผัวตั๊ว ผัวบ่มีก็ เออ เอามันมาอยู่นำแหละบัดนี้ เพิ่นเว้า เพิ่นสั่งอยู่ในคุก แม่ไปเยี่ยมเพิ่นอยู่คุกค่ะ เออ หนูสร้างปัญหาให้บัดนี้ สร้างปัญหาแบบใดให้
แต่ตอนเพิ่นไปอยู่ในคุกอะ เจ้าก็ดูแลแม่
อยู่กับแม่ค่ะ ไปรับจ้างกินกับแม่เนี่ยค่ะ
อ๋อ
แม่ก็ 60 67 แล้วค่ะ
พ่อแต่เราบ่มีบ่ครับ
บ่ บ่มี
เหลือแต่แม่
จ้ะ
ก็ไปรับจ้างทำกับแม่สองคน
จ้ะ กับผู้นี้ก็ไปจามนำกันค่ะ ลูกสาวหนูก็ไปจามกัน
อ๋อ อันนี้ก็ไปเฮ็ดเป็น
ค่ะ
ก็ได้ อันนี้ก็ได้ค่าแรงนำหมู่บ่ครับหรือจั่งใด
ค่ะ
จามเป็น
อ๋อ นับเป็นจาม
จ้ะ
นับเป็น
ร้อยละ 30 ค่ะ 100 จามเนี่ยจ้ะ
100 จามได้ ครับ 30 บาท
จ้ะ
เพิ่นก็คือทำงานกับแม่แล้วก็หาเลี้ยงแม่ตั้งแต่ตอนอันนั้นอยู่ในคุก
แม่ก็เฮ็ดติบข้าวขาย
หนูก็เฮ็ดติบข้าวนำแม่ ขายติบข้าว แม่ก็ให้ใช้ค่ะ ก็ใช้นำกัน
น้องสาวเด้
น้องสาวที่ออกมา สักก็ได้ 2 เดือนนี่ผิดกันนี่ค่ะ เว้าให้หนูนี่ ไปอยู่นำไผก็ไปอยู่โลด ถ้ามึงอยู่ได้ค่ะ เออ เว้าหลายแล้วล่ะ หนูก็ว่า ว้าย จักอยู่ได้อยู่บ่ได้แล้ว ก็ไปอยู่ลองเบิ่ง ทำการทำงาน อยู่นี่ก็ว่าบ่มีการมีงาน ว่าทาง ถ้าเงินนำตุโต หนูก็ว่าซี้แหละ ตุโตบ่จักลูกเขยลูกสาวหาว่า มันก็เบิดใช้แล้วเงินว่า หนูก็กินเงินเดือนกับลูกนี่แหละ 1,000 กว่าบาท
อ๋อ ทั้งสองคน
จ้ะ ได้ 1,600 จ้ะ
เจ้าได้แต่เนี่ย บัตรคนพิการสองคนเหรอ
จ้ะ กับผู้นี้แหละค่ะ
บัตรคนจนได้สะ
บัตรคนจนก็สองบัตรกับผู้นี้แหละ สองแม่ลูก
อ๋อ ก็ได้ถึงสอง
จ้ะ
ก็แสดงว่ามีบัตรคนจนมันได้จักบาทเนี่ยคุมื้อ
ได้ 300 เหรอ
300
300 เป็น 600
อันนี้เงินคนพิการเขา
800
มื้อนั้นก็
เงินพิการอีก
มื้อนั้นก็
200 จ้ะ
เป็น 1,100
จ้ะ
มันเอาเป็น 2,000 2,600 มันก็พอได้แต่กินหั่นแหละเนาะ
ค่ะ
แม่นบ่ พออยู่ ใครแล้วก็ให้เพิ่นเบิ่งกันไปเนาะ
ไปอยู่พุ้นผัด ไปอยู่พุ้นผัด บัดนั้นเงินอันนี้ผัดไปซื้อผัดเขากินเบิด บัดเขาผัด ได้เงินมาเขาผัดบ่ให้
คนข้างบ้านเหรอเว้า โตก็โง่ปานนั้นเนาะ ว่าซั่นว่า เงินที่ว่าอันเพิ่นเอาให้ 10,000 หมื่นปลาย โตก็มาเทเฮือนให้เขาเนาะ บาดเขาไล่ตัวหนีเลย บ่มีหม่องสิไปเนาะ ว่าซั่นเขาว่า เขาเจ้าบอกข้างบ้าน
เงินเต้อน่ะ 10,000 อะนะ
เงินประยุทธ์ที่เพิ่นซอยนั่นเด้ ที่ได้ 15,000 ตอนนั้นนี่
ซอยเต้อ ซอยคนจนเหรอ
ซอยแบบว่าจั่งใดบุนี่ ตอนนั้นน่ะ ได้ 15,000 ซอยเลย เพิ่นเลยเว้าก่อนเลย เอามาเทเด้อเงินค่ะ 15,000 เทหน้าบ้านน่ะ ว่าซั่น ผู้ได้เงินน่ะ บัตรเขาเจ้า
เทปูนเหรอ
ค่ะ เทเรียบ อ๋อ ให้อยู่หน้าบ้าน ทีแรกบ่มีปูน ครับ มันนี่เราเอาสี่แพ็คมาเทค่ะ ให้ซุเบิดบัดนี้ก็เว้าไป แล้วบัดมาอยู่แล้วก็บ่เป็นอะไรต่างแล้วบัดนี้ บ่ถืกกันเลยบัดนี้
สิหาดอกเฮ็ดใหม่เนาะ
หนูก็แบบนี้แหละ ทำงาน
ก็สิมีคนซอย
แข้งขาก็บ่เกิ่งค่ะ ตะกี้ก็หนูก็ทำงานโรงน้ำแข็ง ใส่ยาพ่วง หนูก็อยู่นำ
เฮ็ดมาเบิดคู่อย่างแล้วเนาะ ค่ะ เจ้าอายุเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวนี้
51 ค่ะ
51
ว่าอันทำที่แรกหันบ่ได้เป็นแนวนี้
รถมอเตอร์ไซค์ลงค่ะ หัวเข่าหนู
รถมอเตอร์ไซค์ลง
จ้ะ รถ
เป็น
หมาแล่นตัดรถลงเลย
ไปลงอยู่พุ้นเหรอ
ลงอยู่บ้านแม่เลยจ้ะ
ครับ
มาคัดยาอยู่บ้านดอนบาก เลิกงานมาแล้วมาคัดยาให้กับเจ้าตัวแลงค่ะ หมามาเฮือน หมาแล่นตัด
อันนี้เด้อสะ ทางการเขาซอยหยังอย่างนี้ นี่น้อยๆ นี่
อบต. เพิ่นกะซอยอยู่ ซอยอีหยัง ซอยเงิน ซอยหยังก็ซอย เพิ่นซอยอยู่ มันก็หลายคนค่ะ เพิ่นก็เปลี่ยนกัน
แหละ ว่าจังซี่ คันมีเฮือนมีซาน
มีเฮือนมีดินก็เพิ่นก็สิปลูกให้คือกัน อบต. เพิ่นก็สิซอยคือกันค่ะ
ทางนั้นเขามีเนาะ
ทางนั้นบ่มี มีแต่
บัดทางนี้มี ผัดบ่แม่นสำมะโนครัวอยู่ทางนี้หั่นแหละ
จ้า
มันเลยยาก
ค่ะ
เทื่อแรกข้อยฟังเพิ่น ข้อยก็ว่า เอ้ย บ่ยากดอก ถ้าเพิ่นมีดินก็สิส่งเรื่องเข้า อบต. เข้า
บ่มีอันนั้นเนาะ
อันนั้นบัดนี้บัด
อยู่พุ้นเพิ่นก็สิซอยอยู่
คันแม่นมันอยู่ได้ล่ะ ให้มันย้ายมาซะก่อน จังสิได้เฮ็ดเฮือนก็ได้
ย้ายมาซะก่อนหั่น มันก็บ่ได้เลย เพราะว่ามันเพิ่งย้ายมา มันก็ต้องครบเกณฑ์โน่นนี่นั่นอีก ก็คือมันก็สิยาก ถ้าเป็นไปได้ก็ย้ายมาเลย ถ้าสิมีดินอยู่นี่หั่น อย่างน้อยก็เอาไม้เอาหยังมาแอ้มปลูกซอยกันคนละเล็กคนละน้อยก็ได้ตั๊วเนาะ ก่อน แล้วก็อยู่นี่แหละ เฮือนนี่ปี้ก่อนนี่เหรอ
ไปซะก่อน
เออ ไปซะก่อนตั๊ว มันค่ำ ก็เทื่อแรกข้อยก็นึกว่าเพิ่นอยู่นี่
มาซะก่อน คันมันได้เฮือนได้เงินได้คำก็ซื้อเสาซื้ออันนั้นมาไว้
เออ นะ ซื้อเสาซื้อหลังคามาก่อน
ซื้อมาไว้เทื่อละเล็กละน้อยเอา
เออ
อันนี้ก็บ่มีผู้อยู่
แม่น มันมีบ่อนอยู่ อยู่กะอยู่ไปก่อน เพราะว่ามันบ่มีบ่อนอยู่ก็ส่ำว่ามาอยู่ให้อะเนาะ ก็จะเสียจังเลยเนาะ <laughs> ก็ซอยกันไปเบิ่งกันไปนี่แหละ
เอาหั่นแหละ มาสามมื้อนี่เลยได้อันนี้ค่ะ
อันนี้เพิ่นมาจักมื้อแล้วนี่ สามบ่ครับ
ได้อาทิตย์หนึ่งเลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งนี่ค่ะ ไปเฮ็ดงาน
อาทิตย์หนึ่งพอดีเนาะ มาวันเสาร์ก็ได้ มื้อนี้ก็วันเสาร์
ครับ ก็คือเดี๋ยวผมสรุปให้ ก็คือเพิ่นอันถูกแม่กับน้องสาวไล่ออกจากเฮือน
อ๋อ
ก็บ่เชิงว่าไล่ เพิ่นก็อยากออกมาแล้วก็ออกมาหางานทำทางนอก มันสบายใจกว่าเนาะ
ค่ะ
เริ่มมาหา โทรให้ญาติทางนี้ไปฮับ แม่นบ่ครับ
เพิ่นบอกว่าคันเป็นหยังบ่ต้องโทรมาเด้อ บ่ได้ไปเอาไผเด้อ อยากให้ผู้มาเอาให้มาส่ง
บ่ เจ้าหาโทรมาให้ญาติทางนี้ออกไปฮับ
จ้า
เออ ก็เลยให้ญาติทางนี้ไปฮับ เพิ่นเลยฮับมา แล้วมาอยู่ในเฮือนนี้
ค่ะ
แล้วเลยให้ไปเฮ็ดงานอยู่นำฟาร์ม
ค่ะ
ฟาร์มพระราชินี
ค่ะ
ก็พอได้กินได้อยู่ แต่ละมื้อ อันนี้เพิ่นมาอยู่อาทิตย์หนึ่ง แล้วผมเพิ่งฮู้ข่าวเมื่อเช้านี้ก็เลยหาแนวมาให้ก่อน ยังบ่รู้ว่าเป็นจังได เผื่อว่ามีคนอยากซ่อยเหลือก็สามารถที่สิสอบถามได้นะครับ เออ อยากซ่อยเหลือเพิ่นเป็นจังได อันนี้หาฟังรู้เรื่องอยู่นี่ เว้าเป็นอยู่ 29 ปีแล้วเป็นสาวแล้วตั๊ว
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เว้านำเพิ่นดู
เว้าเป็นอยู่
เว้านำเพิ่นได้ไหม
เพิ่นชื่อเตื้อนี่
ชื่อเหมียว
ชื่อเล่นหั่นเหมียวค่ะ ชื่ออีหลี
ชื่อเหมียว
ชื่อก็เป็นอยู่เด้
อ๋อ
นันทกา ตะลาด
เพิ่นได้เรียนอยู่
เรียนค่ะ ม.2 ค่ะ
เรียนฮอด ม.2 พุ้น
ค่ะ
อ๋อ เป็นแต่ว่าคือบ่ได้จ้ะ บ่ฮอด ม.3 จ้ะ
เพิ่นเป็น เพิ่นหยัง สมองเพิ่นบ่คือเฮา
อ๋อ แต่ก่อนมันเป็นปกติเหรอครับ หรือว่าจังได๋
บ่ปกติ แต่เพิ่นก็บ่หนักปานนี้ บัดนี้กินยาเข้าไปแล้วแฮงหนักเข้าไป
อ๋อ บวกกับกินยาประสาทนำเนาะ
ค่ะ
ยาจิตเวช
คันหนักหลายหนูก็ไปนอนไว้จิตเวชเป็นครึ่งเดือน หนูยังเอามา หนูก็รับบ่ไหวคือกันแหละ เพราะว่าหนูก็เทื่อละ เทื่อมันขึ้นมาตีหนูหั้นนะ แบบนี้นะ
อ๋อ ถ้าขึ้นนี่คือยาเบิดแม่นบ่ครับ หรือว่าจั่งใด
บ่ แบบว่าลางเทื่อกินยามันแพง มันเป็นยาอ่อนนี่มันแพงอะ ยาอยู่มันแห้ง บัดนี้ใช้ยาฉีดบัดนี้ค่ะ
ครับ
วันที่ 7 ก็ได้ไปฉีดอีกเลยนี่
ฉีดรอบหนึ่งได้จักเดือน
เข็มละเดือนค่ะ
เข็มละเดือน ค่ะ อ๋อ
2 เดือนนี่เอายามา
ยาฉีดนะมีอยู่ เฮาไปฉีดอนามัยเฮาก็ได้ แม่นบ่
อ๋อ
เพิ่นเอายาฉีดให้อยู่
ยาฉีดมา 2 เดือน
อ๋อ แต่ว่าเอาไปให้อนามัยฉีดให้
ค่ะ
ให้อนามัยฉีด
แต่นี่หาเว้าบ่ได้เลยบ่ครับเดี๋ยวนี้
เว้าอยู่แต่ลาว เพิ่นหาบ่เว้าค่ะ
เว้านี่ก็ฟังรู้เรื่อง หรือว่า
เทื่อรู้เรื่องบ่รู้เรื่อง มีแต่ยายแหละเว้า
เทื่อเพิ่นอยากขึ้นเพิ่นก็เว้าไล่ไปพ้อเพิ่นพุ้นละโลด
อ๋อ ไปอยู่หั่นก็เป็นตาย่างลงน้ำอยู่
บ่
อยู่กับเฮา
ไปนำหนูนี่แหละค่ะ
อ๋อ ย่างนำก้นเจ้าอย่างเดียว
แม่ไปหลกหญ้าก็ไปนั่งเฝ้า ไปยืนเฝ้าอยู่หั่น บอกให้ไปนอนอยู่พุ้น บ่ไป เฝ้าอยู่หั่น
เสื้อผ้าเพิ่นเด้สะ เพิ่นก็เอามานำอยู่ หรือว่าจั่งใด เพิ่นมีจักอัน
เสื้อผ้าเอามานำอยู่ค่ะ
ของเพิ่นหาเนาะ โอ้
คนเอาให้นี่เพิ่นบ่เอาได้ บัดคนหนีแล้วจึงเอา <laughs> เมื่อวานนี้คือกัน บัดหนีเจ้าหนีแล้วถาม
เบิ่งนะแม่ เบิ่งดูหาว่ามันมีเสื้อคือเพิ่นอยู่ นี่คือน้อยๆ เนี่ย ป้า 29 ปีแล้วยังส่ำเด็กน้อย ม.1 ม.2 เนาะ มันสิหยุดการเจริญเติบโตแบบนั้นแหละ
เนาะ ย่านส่ำนี่ล่ะไปตลอดล่ะ
แต่ผู้ใหญ่เหรอ อันนี้ก็เสื้อ FC เขาเจ้าเอามาให้กะนั้น บิ๊กอย่ามาลักไปใส่เด้อ ถ้าสิลักก็ขอเพิ่นดีๆ
เอาโลด <laughs> ให้อยู่ดอก
กระโปรงสวยๆ นะ
เอาไปนุ่งโลด บ่ได้อัน
แล้วมีแต่อันดีๆ ได้เขาเจ้า อันนั้นมาให้นี่
อีอ้อย
อันนี้แม่นเหรอ เบิ่งเด้อฮะ เสื้อแขนยาวนี่
เออ อีนาง
ลูกอีปุ้ยก็แม่
ใส่ดูเด้อฮะ เอาไปใส่เด้อ
ใส่ด้วยนะ
เออ
ใส่ด้วย
มาหาบักกัน
เอ๊ะ
มาหาอี
ใส่ลงดู
เลือกเบิ่งเด้อ เออ ตัวนี้ อันนี้เอาพอดีเลย มันจั่งบ่หนาว โอ้ มันจั่งบ่ฮ้อน ยามไป
อันฮ้อนๆ ก็นุ่งเสื้อแขนยาวเพิ่นน่ะ เพิ่นหนาวไปยามมื้อเช้านี่คือกัน อ๋อ เฮาเหงื่อออก เพิ่นน่ะตุ้มผ้าห่ม
โอ้ เพิ่นคือสิมักอยู่ดอก เสื้อตัวนี้
เพิ่นหนาวตลอด เพิ่นบ่มีฮ้อนจักเทื่อดอก
ใส่มันดูดุมค่ะ ใส่มันดุมดูนี่ ใส่ดุมดูนี่ นี่
เออ เลือกเบิ่งเอา
แต่ว่าได้ยินป้าทองมาเว้าเมื่อคืนนี่ อันบัดนี้แหละเนาะ อีหลอดมึงสิดัง อันไทบ้านมึงสิซ่าซะดอก
เออ อันนี้ข้าวเกรียบกับมาม่านะครับ ครับเจ๊นมอ่ะ เออ
มีข้าวเกรียบพร้อมมาม่า
นี่บ่มีหยัง เออ อยู่งานกันเหลือส่ำนี้เลย
อันนี้ก็บ่มีจ้ะ
เออ
เอาให้มันนะ
อ๋อ มันมีมาม่านี่พร้อม มันมีบะหมี่พวง ก๋วยเตี๋ยวพวงอันนี้ นี่ ที่มันเป็นแบบ
เพิ่นยังมัก เพิ่นยังอยาก
แบบเป็นก๋วยเตี๋ยวนะ
อยากเส้น อยากอันนั้น เพิ่นมักขนาดก๋วยเตี๋ยว
เออ อันนี้ฮะ เป็นพวงเลย อันนี้หามาม่านี่ มาม่าธรรมดา ดีแหละเนาะ เอาใช่สิ อันนั้นถ้าว่างก็สิเข้ามาเบิ่งใหม่ว่าเป็นจั่งใด ถ้าสมมุติว่ามีคนซ่อยก็สิอันนั้นมาให้มาเบิ่งนะครับผม โอเคครับ สำหรับอันนี้นะครับผม มาเบิ่งแม่หลอดเนาะ
ค่ะ
แม่นเหรอ เจ้าแม่หลอด
เอาชื่ออีหลีบ่คะ
แม่หลอดกับน้องแมว
น้องเหมียวค่ะ
น้องเหมียว เหมียว
แมวเหมียว
<laughs> นะครับ เพิ่นกะมาจากบ้านนางัว แล้วก็มาอยู่บ้านดงปลาปากนะครับ กับพอดีมีคุณแม่ แม่อุ๊ย เจ้าชื่อแต่แม่อุ๊ย
แม่ทอง
แม่ทองนะ เพิ่นไปบอกมื้อเช้านี้ ก็เลยแวะมาเบิ่งเพิ่นก่อนนะครับ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวถ้าผู้ใดอยากซ่อยเหลือจั่งใดก็สามารถติดต่อมาได้ทางเพจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะครับทุกคน ถ้าผู้ใดมีข้อสงสัยก็สอบถามได้ในอินบ็อกซ์นะครับ ก็มีสาวบิ๊กนี่ครับ เพิ่น อันนั้นสาวงามประจำบ้านซำข่า เอ้ย บ้านดงปลาปาก <laughs> เพิ่นดูแลนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว สวัสดีครับ